มาทางนี้
แล้วให้ไปน้ำไม่แล้วบ้านน่ะ
เออ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะประกาศให้อีกทีหนึ่งว่า ขอความกรุณาผู้หญิงอย่าขึ้นไปเหยียบบนฐาน อย่าขึ้นไปเหยียบบนฐานพระธาตุ
ไม่ได้ถามยายเด็กน้อยวันนั้นมาบ่
ผู้หญิงอ่ะ
เออ
แม้กระทั่งผู้ชายก็เหมือนกันล่ะ
พวกนั้นเขาเอารถมาบ่
ก็ไม่น่าจะขึ้นไปเหยียบ เข้ามาในนี้ต้องถอดรองเท้าทั้งนั้น อ้าวตั้งนะโมพร้อมกันเลยเดี๋ยวจะว่าพาว่าคำกล่าว
เอามาเอาน้ำหอมผสมมา
ขอขมาด้วย นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต